สวัสดีครับ วันนี้น้องณิชากับพี่กิตมาเล่นกิจกรรมนะครับ ก็จะใช้ตอนนี้กิจกรรมชื่อว่า อะไรนะจานกระดาษกับลูกโป่งนะครับ เราจะทำเอาจานกระดาษอันนี้มาทำเป็นคล้ายๆเป็นไม้ปิงปองนะครับ แล้วก็ตีลูกโป่งกับเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมานะครับ อุปกรณ์ก็
หาได้
มีจานนะครับ แล้วก็ไม้ ไอติม แล้วก็ลูกโป่ง
มีอาหารได้แล้วอาหารได้แล้ว
นะครับแล้วก็มีกาวเทปกาวนะครับ แล้วก็มีกรรไกรนะครับโอเค เดี๋ยวเรามา ทำการ ประดิษฐ์กันเลยนะครับผมลุย เอา
แต่
ไม้ไอติมนะครับ มาแปะกับเทปกาวแปะลงไปเลย แปะลงไปเลยแปะครับ ได้แล้วยังจับยังไงจับยังไงวิธีการจับไหนได้ยังได้แล้วนะครับ ไม้ปิงปองหนึ่งอันเอาได้ไม่ใช่เขาเรียกว่าล่มลูกเขาเรียกว่าพัดลูก
ล่ม พัด
พัดโอ้ตอนนี้น้องณิชาได้
หายเลยสบาย
พัดนะครับไว้พัดลมนะครับโอเค
คนตุน สบายคน
ตอนนี้เด็กๆก็ได้ไม้ปิงปองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไม้ปิงปองหรือว่าเป็นไว้พัดนะครับ พัดลม เวลาร้อนๆอ่ะไปเอาลูกโป่งมาไหนลูกโป่งอยู่ไหนลูกโป่งชาอยู่ฝั่งนี้ชาอยู่ฝั่งนี้พี่อยู่ฝั่งโน้นตีมา โยนแล้วก็ตี อ้าวชาตีให้โดนสิตีเลยลูกตีเลยตีเลยเอาไม่เป็นไรให้มัน กระเด้งพื้นก็ได้ตียังก็ได้ตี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 อย่างนั้นไปตีไป อยู่คนละฝั่งกันอยู่คนละฝั่งกันเร็ว ตีตี อ้าวตีให้โดนสิพี่เร็วเร็วตีไปเลย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพัดลมก่อนเหนื่อย
ไปเลย
พัดลมก่อน
สบาย
เอาตีอ้าวช้าตี ตีกลับมาให้พี่เร็วตีเลยพี่เอาเร็ว รอรับ ตี ตีไปให้น้องนู่นตีไปฝั่งนู้นตีไปเลย
เดี๋ยวรออุ้ย
ตี วางที่พื้นก็ได้แล้วก็ตีลูก เอาวางที่พื้นก็ได้แล้วก็ตี
วันนี้ไปตีแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ตีอย่างนี้
เอาตี เอาพี่ตีไป โอเคนะครับสำหรับกิจกรรม
อย่าเพิ่ง
การต
มันจะมีอะไรชก
ี ปิงปองไม้
ตีชกตี
ปิงปองที่สามารถทำเองได้นะครับ โดยใช้ไอจานกระดาษนะครับ แล้วก็ไม้ ไอติมนะครับ แล้วก็เทปกาวแล้วก็ลูกโป่งนะครับ เด็กก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบายจะ
พี่กิตบ๊ายบายก่อนชาบ๊ายบายก่อนลูกชาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เด็กๆก็ลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับพี่ชาบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย อีกนะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ขอตัวลาไป
ไว้แค่นี้นะครับก็ขอลาไปก่อนอ่ะเด็กๆลาเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีอย่าลืม
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้ช่อง น้องดีใจกับพี่กิตด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเค